สวัสดีครับ เปิดหนังสือสอนในคลิปนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อ 1.3 สมการแม่นตรง ในคลิปที่ผ่านมานะตรวจสอบแล้วเป็นสมการแม่นตรงก็หาคำตอบกัน ในคลิปนี้นะเดิมสมการที่กำหนดให้ยังไม่เป็นสมการแม่นตรง เราจะหาตัวประกอบมาคูณสมการนะ และทำให้สมการเกิดใหม่เป็นสมการแบบแม่นตรง สิ่งที่มาคูณนั้นน่ะจะเรียกว่าตัวประกอบการอินทิเกรต ในกรณีที่สมการเชิงอนุพันธ์ mdx บวก ndy เท่ากับ0ไม่เป็นสมการแม่นตรง เราจะหาฟังก์ชันมิวเนี่ยมาคูณตลอด นะแล้วก็สมการใหม่ที่เกิดขึ้นกลายเป็นสมการแบบแม่นตรง มิว xy ตัวนี้เรียกว่าตัวประกอบการอินทิเกรต นะตัวอย่างเช่นนะเดิมสมการนี้ตรวจสอบแล้วไม่เป็นสมการแม่นตรง แต่พอเอา x คูณตลอดเนี่ยสมการใหม่นั้นนะสามารถจัดรูปได้เป็นนะ เดิมเห็นไหม 2xy dx บวก x กำลัง2 dy มันก็คือ d ของ x กำลัง2 y เท่ากับ0ตัวนี้เป็นสมการแม่นตรงแล้ว นะ ฟังก์ชันมิวเท่ากับ x สูตรนี้เนี่ยเรียกว่าตัวประกอบการอินทิเกรตของสมการนี้ การหาตัวประกอบอินทิเกรตมิวเนี่ย เดิมสมการ mdx บวก ndy เนี่ย เอามิวมาคูณเนี่ยตลอด เนี่ยสมการใหม่ที่เกิดขึ้นกลายเป็นสมการแบบแม่นตรงเนี่ยก็แปลว่า อนุพันธ์ย่อยของพจน์นี้เทียบกับ y ต้องมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ย่อยของพจน์นี้ดิฟเทียบกับ x นะ อันนี้ก็ขอพูดตามนี้นะว่า ละตัวแปรไปนะไม่งั้นเขียนวงเล็บ x y ทุกครั้งเลยนะ ก็ขอเขียนย่อแบบนี้ ด้านนี้นะก็คืออนุพันธ์ผลคูณนะตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลังบวกด้วยตัวหลังอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหน้าทำนองเดียวกันนะใช้สูตรอนุพันธ์ผลคูณ นะส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์ของมิวเอามารวมกัน นะ แล้วก็ย้ายมิวมาหารนะ เราก็สนใจกรณีมิวไม่เป็นศูนย์นะมิวเป็นศูนย์คูณตลอดไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ ก็สนใจกรณีมิวไม่เป็นศูนย์ จากสมการนี้นะเราจะพิจารณาอยู่2กรณีก็คือ มิวเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียว หรือมิวเป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียว กรณีที่1มิวเป็นฟังก์ชันของ x นะ จากสมการ1เมื่อกี้นี้นะจัดรูปแล้วนะ ดึงตัวร่วม n ออกมานะ1ส่วนมิว du by d mu นะ ก็คือ d ของ log absolute mu อันนี้ก็สูตรอนุพันธ์แบบแคลคูลัสนะ เพราะฉะนั้นนะ d by dx ของ log absolute mu นะก็คือย้าย n ตัวนี้ไปหาร เนื่องจากนะกำหนดให้มิวเป็นฟังก์ชันของ x เพียงอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็เป็นฟังก์ชันของ x นะก็แปลว่าทางด้านขวามือตัวนี้ก็ต้องเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียวเท่านั้นนะ เพราะในกรณีที่นะ เราบอกว่ามิวเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียวก็จะได้ว่าพจน์นี้นะ1ส่วน n curl m by curl y ลบ curl n by curl x เป็น fx เดี๋ยวเราจะเอาพจน์นี้เนี่ยนะสมการนี้ไปหาตัวมิวกัน นะอันนี้ก็ ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ จากสมการนี้ นะ d by dx ของ log absolute x คือ fx นะ ขณะนี้เป็นสมการแบบแยกตัวแปรก็อินทิเกรตเลยนะจะมองแบบแคลคูลัส1ก็ได้นะ หรือจะมองแบบสมการเชิงอนุพันธ์ก็ได้นะ ย้ายข้างและอินทิเกรตทั้งสองด้านนะ log ของ absolute mu นะพอเอา log ออกไปด้านนี้ก็เป็น e ยกกำลังนะ ค่าคงตัวที่บวกกันเนี่ยนะจัดรูปใหม่ก็คือ c1 เขียนในเทอมของ e ยกกำลัง c1 ตัวเล็กนะ ทั้งคำว่าตัวประกอบอินทิเกรตนะเราเลือกนะจะเลือกเป็นลบมิวหรือบวกมิวก็ได้นะเพราะว่าคูณตลอดอีกทางด้านขวามือเป็น0เนี่ยนะ เพื่อให้ง่ายก็เลือกนะ มิวเท่ากับนะ e ยกกำลังอินทิเกรต fx dx นะ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ มิวจะเลือกเป็นลบ e ยกกำลังอินทิเกรต fx dx ก็ได้นะ มิวจะเลือกเป็นนะ10คูณ e ยกกำลังอินทิเกรต fx dx ก็ได้นะแต่ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่า เราไปคูณกับสมการดั้งเดิมเลยเนี่ยด้านขวามือเป็น0นะ กรณีมิวเป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวนะก็จัดรูปพีชคณิตเหมือนเดิมนะ ดึงตัวร่วม m ออกไปนะ ย้ายข้างนะ ตัวนี้ลบนะพอย้ายข้างมาจะให้เป็น1ส่วน m ตัวนี้เป็นบวกก็แปลว่าตัวนี้ต้องสลับหน้าหลังนะ ด้านนี้เป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวนะด้านนี้ก็เป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวด้วยให้เป็น gy สีบรรทัดนี้มาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ พอเราให้พจน์นี้คือ gy นะก็แปลว่า d by dy ของ log absolute y คือ gy เนี่ย พัน log absolute y คือ integrate gy dy เนี่ย โดยหลักคณิตศาสตร์ก็มีค่าคงตัวติดมานะ พันพอเอา log ออกไปก็เป็น e ยกกำลังพจน์เนี่ยนะเพียงแต่ว่าเราจัดรูปว่า c 2ตัวใหญ่เนี่ยนะก็คือ e ยกกำลัง c 2ตัวเล็ก ตัวประกอบอินทิเกรตนะเลือกได้หลายแบบนะแต่เลือกโดยง่ายก็ใช้พจน์นี้ มิวเท่ากับ e ยกกำลังอินทิเกรต gy dy นะมีได้หลายตัวนะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ ใช้งานกันนิยมใช้งานนะพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน นะสรุปแล้วนะตัวประกอบอินทิเกรตนั้นนะ ถ้าเป็น นะมิวเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียวก็เลือกมิวเป็น e ยกกำลังอินทิเกรต fx dx นะถ้าเป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวก็เลือกเป็น e ยกกำลังอินทิเกรต gy dy เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ พออินทิเกรตจริงแล้วเนี่ยค่าคงตัวไม่ต้องเอามานะเพราะว่าเอามาก็ถูกนะ แต่นะไม่มีนะเขียนง่ายกว่าแล้วก็ถูกต้องเหมือนกัน ตัวอย่าง 1.3.3 นะข้อ 1 3x บวก 2y กำลัง 2 dx บวกด้วย 2xy dy นะข้อ 2 ข้อ 3 เดี๋ยวค่อยทำแล้วค่อยอ่านโจทย์กันนะ m นะเราก็หา curl m by curl y ได้ 4y n หา curl n by curl x ได้ 2y เนี่ย ไม่เท่ากันแล้วล่ะนะ ไม่ใช่สมการแม่นตรงละนะก็มาหาค่าของ 1 ส่วน n นะ curl m by curl y ลบทิ้งด้วย curl n by curl x นะ ตรวจสอบแล้วนะออกมาเป็น 1 ส่วน x นะ พันมิวก็มีค่าเป็น e ยกกำลังอินทิเกรต1ส่วน x dx นะ อินทิเกรตตัวนี้ได้ log absolute x นะนั้นมิว e กำลัง log ฐาน e ได้ตัวเดิมก็คือ absolute x นะ ตัวประกอบอินทิเกรตนะเลือกได้หลายตัวนะเป็นลบ x ก็ได้เป็นบวก x ก็ได้นะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเราเลือกมิวเป็น x นะ จากสมการเดิมนะเอา x คูณตลอดนะ ตอนนี้มั่นใจได้แล้วนะว่าสมการนี้เป็นสมการแม่นตรงละนะ การหาคำตอบของสมการแม่นตรงนะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่ 3 วิธีนะก็ไปเลือกใช้กันตามนะ หรือนะในที่นี้แนะนำวิธีจัดรูปนะ สังเกตดูว่านะพอกระจายสูตรนี้ไปแล้วจะมี 3 พจน์บวกกัน นะส่วนที่นะเป็นตัวแปร x อย่างเดียวหรือ y อย่างเดียวแยกคิดต่างหาก นี่ส่วนของตัวแปร x อย่างเดียวแยกคิดต่างหาก ที่เหลือจับคู่กันนะ ผลลัพธ์อย่างนี้จะได้ว่าพจน์นี้คือ d ของ x กำลัง3 2ตัวนี้รวมกันจะเป็น d ของ x กำลัง2 y กำลัง2นะ differential ผลบวกเท่ากับผลบวกของ differential ก็ได้สมการนี้ออกมา เพราะฉะนั้นสูตรคำตอบก็เป็น x กำลัง3บวก x กำลัง2 y กำลัง2เข้ากับค่าคงตัว อันนี้ก็เป็นผลเฉลยทั่วไปละ นะ Wolfram Alpha นะ พิมพ์สูตรลงไปนะ คลิกเท่ากับ นะทบทวนโจทย์นะโจทย์อาจจะมีหลายรูปแบบนะ เห็นไหมมีชื่อ Bernoulli equation ละนะเดี๋ยวในหัวข้อต่อไปก็จะมีสมการ Bernoulli นะ Wolfram Alpha นะเขียน y ในเทอมของ x ให้นะเลือกใช้สูตรใดสูตรหนึ่งเวลานำไปประยุกต์ใช้งานนะ โจทย์ข้อ2นะ พจน์ของ m คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก1พจน์ของ n คือนะ x คูณนะ x ลบ 2y นะแล้วก็มาหา curl m by curl y ได้ 2y curl n by curl x 2x ลบ 2y ไม่เท่ากันแล้วนะก็แปลว่าสมการโจทย์ไม่ใช่สมการแม่นตรง นะก็มาจัดรูป1ส่วน n คูณกับ curl m by curl y ลบ curl n by curl x นะจัดรูปพิชคณิตแล้วได้เป็นลบ2ส่วน x อินทิเกรตตัวนี้นะก็เป็น e ยกกำลังนะลบ2 log absolute x นะ นี่ตัวนี้ลบ2นะพอเข้ามาข้างในก็กลายเป็น log ของ1ส่วน x กำลัง2 e ยกกำลัง log ฐาน e ได้พจน์เดิมก็ได้1ส่วน x กำลัง2ได้ตัวประกอบอินทิเกรตละ เอาตัวประกอบอินทิเกรตคูณตลอดนะคูณสมการนี้แล้วนะ หลักคิดเหมือนเดิมนะกระจายแล้วมีทั้งหมด5พจน์ นะ1 2 3 4 5 นะ ตัวนี้มีแต่พจน์ของ x อย่างเดียว แยกไว้ต่างหาก ตัวนี้มีแต่พจน์ของ y อย่างเดียว แยกไว้ต่างหาก นะ ตัวนี้มีแต่พจน์ของ x อย่างเดียว แยกไว้ต่างหาก 5 ชิ้น นะ3ชิ้นนี้แยกคิดไปแล้ว 2 ชิ้นจับรวมกันนะ เพราะฉะนั้น2พจน์รวมกันก็กลายเป็น differential ของ y กำลัง2ส่วน x นะ ส่วน 3 ชิ้นที่เหลือก็นะ จับมารวมเทอมกันนะ มองว่านี่คือ differential นะผลบวกของ differential นะ ผลบวกของค่าเชิงอนุพันธ์นะ ก็เป็น d ของ x บวก y ลบ1ส่วน x เนี่ย และตัวนี้มีลบอยู่ข้างหน้าก็เป็นลบ y กำลัง2ส่วน x นะผลเฉลยก็เอาตัวนี้มีค่าเป็นค่าคงตัว นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ย จัดรูปแบบนี้ไม่เป็นนะก็ไปใช้หลักคิดของคลิปก่อนหน้านี้นะมีคำแนะนำไว้3วิธีนะ แต่ถ้าจับคู่เป็นก็ใช้คำแนะนำอย่างเงี้ยกระจายให้หมดเลย ส่วนที่เป็นตัวแปร x อย่างเดียวแยกคิดต่างหากส่วนที่เป็นตัวแปร y อย่างเดียวแยกคิดต่างหาก ส่วนที่เป็นตัวแปร x อย่างเดียวแยกคิดต่างหากที่เหลือจับคู่กันนะ วูลแฟรมอัลฟานะก็พิมพ์สูตรลงไป นะ ถูกต้องไหมทบทวนโจทย์ให้ เห็นไหมวูลแฟรมอัลฟาพยายามจะเขียน y ในเทอมของ x นะแต่ตำรากระดาษทั่วไปแค่นี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะแค่นี้พอละ นะเขียนเป็นสมการใช้ได้ละ นะโจทย์ข้อ3นะ ตัวนี้เขียนในเทอมของนะ1บวก x sin y dy by dx บวก cos y เราต้องจัดรูปออกมาเป็น m dx บวก n dy ก่อนนะ m คือ cos y นะ n คือ1บวก x sin y นะ curl m by curl y curl n by curl x ไม่เท่ากันแล้วนะ ก็มาดูนะ1ส่วน m curl n by curl x ลบ curl m by curl y จัดรูปแล้วเป็น2 tan y นะ e ยกกำลังอินทิเกรต2 tan y dy นะก็เป็น2 log absolute sec y 2 เข้ามาข้างในก็กลายเป็น sec กำลัง2นะ e ยกกำลัง log ฐาน e ได้ตัวเดิมเห็นไหมจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ นะเร็วขึ้นแล้วนะ พื้นฐานของวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ก็ต้องอินทิเกรตเยอะๆนะอินทิเกรตโดยใช้ความรู้แคลคูลัสนะ เอามิวคูณตลอดละนะ เศษคูณตลอดหลักคิดเหมือนเดิมนะมีทั้งหมดกี่พจน์นะ1 2 3ส่วนที่เป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวนะ dy นี่เศษกำลัง 2y แยกคิดต่างหาก2ตัวที่เหลือมาจับคู่กันนะ ตัวนี้ก็เป็น d tan y นะตัวนี้ก็ d ของ x sec y นะถ้าจับคู่ไม่เป็นนะ ก็ไปใช้ความรู้ในคลิปก่อนหน้านี้นะอินทิเกรตแล้วเลือกพจน์ซ้ำเอามาตัวเดียวพจน์ไม่ซ้ำเอามาหมดนะ หรือผลัดกันอินทิเกรตหาอนุพันธ์อินทิเกรตสลับ3หนนะ มีวิธีทำอยู่3วิธี ต่อไปก็เอาของในนี้จับเท่ากับค่าคงตัวเห็นไหม differential ของพจน์นี้เท่ากับ0แปลว่าสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้ต้องเป็นค่าคงตัว นะพิมพ์สมการโจทย์ลงไปตอนนี้ใช้ Math Input นะ ก็เลือกใช้นะพิมพ์ถนัดพิมพ์ยังไงก็ นะพิมพ์ได้หลายแบบนะในที่นี้เน้นมีดอกจันแทนการคูณนะ ใครพิมพ์เก่งแล้วละไว้ได้ก็ละไว้นะ อันนี้เป็นคำแนะนำในการพิมพ์เฉยๆนะ นี่เป็นคลิปนะตอนที่นะ4แล้วนะ ก็พิมพ์ให้ดูเฉยๆ Wolfram Alpha คิดคำตอบให้แล้วนะ คำตอบตามตำรากระดาษทั่วไปแค่นี้ใช้ได้แล้วนะ แต่นี่เขียน y ในของ x นะ และอย่าลืมนะถ้าพิมพ์เองไปดูของแถมที่อยู่ด้านใต้นี้ด้วยมีของแถมอีกนะ คำตอบนะ y ในเทอมของ x ก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสม ตัวอย่าง 1.3.4 เนี่ย m คือ 2y คูณ x กำลัง2ลบ y บวก x มัน m เลือกมาตัวนี้กระจายสูตรและเตรียมไว้จะหาอนุพันธ์นะ n คือพจน์นี้นะ curl m by curl y curl n by curl x ไม่เท่ากันเห็นชัดเจน ก็มาจัดรูปกัน1ส่วน n curl m by curl y ลบ curl n by curl x นะจัดรูปพิชคณิตแล้วมีค่าเป็น2นะ อินทิเกรต2 dx ก็ 2x แล้วนะ เน้นอีกทีนึงค่าคงตัวไม่ต้องเอามานะ ในเรื่องของตัวประกอบอินทิเกรต นะ มิวคูณตลอดนะกระจายให้หมดเลยนะ กระจายให้หมดเลย นะ dx อันนี้มี y เกี่ยวข้อง dx อันนี้มี y อยู่ด้วย dx ตัวนี้มี y dy แต่ว่าตัวนี้มี x อยู่ dy มีทั้ง x และ y นะ เพราะในที่นี้เนี่ยนะถ้าจับคู่ ไม่เป็นนะจับคู่ไม่เก่ง นะ แนะนำให้ไปใช้วิธีนะอินทิเกรต นะ อินทิเกรตแล้วก็เลือกพจน์ซ้ำนะ เอามาตัวเดียวไม่ซ้ำเอามาหมดนะ แต่ถ้าใครจับคู่เป็นแบบตัวอย่างนี้ก็ฝึกทำนะ หรือไม่ก็เอาโจทย์ข้อนี้เนี่ยฝึกทำทั้ง3แบบเลยนะจะได้คุ้นเคยเวลาสอบจะได้ทำงานเร็วขึ้นนะ ในตัวอย่างนี้เขาแนะนำวิธีจับคู่หาค่าเชิงอนุพันธ์ เราก็ไปใช้วิธีอินทิเกรตอนุพันธ์อินทิเกรตสลับที่กันนะ หรือไม่ก็เอานะ เอาพจน์นี้ไปอินทิเกรตนะพจน์นี้ไปอินทิเกรตแล้วใช้หลักคิดว่า พจน์ซ้ำเอามาตัวเดียวไม่ซ้ำเอามาหมดนะ ก็ใช้ประโยชน์จากตัวอย่างนี้เป็นโจทย์พร้อมเฉลยนะ ค่าเชิงอนุพันธ์ของพจน์นี้เป็น0แปลว่าพจน์นี้ต้องมีค่าคงตัวเป็นค่าคงตัว x 0 y ลบ1แทนค่าแล้ว c เป็นลบ1เนี่ย ฉะนั้นผลเฉลยเฉพาะ ได้ละนะ โปรแกรม Wolfram Alpha นะนี่พิมพ์แบบภาษาบรรยายเห็นไหม2คูณ y คูณเนี่ย x กำลัง2ลบเนี่ยอันนี้ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างเช่น Python ภาษา C อะไรพวกนี้นะ มีบวกลบคูณหารต้องพิมพ์ไม่ชัดเจน นะ ใครพิมพ์เก่งแล้วลองเอาดอกจันออกบ้างก็ได้นะคำตอบเท่ากันไหมก็ตรวจสอบได้ พิมพ์แล้ว คลิกเท่ากับ ตรวจสอบตรงไหมกับโจทย์ที่เราต้องการตรงกัน สู่คำตอบ นะ ตำรากระดาษทั่วไปเท่านี้ใช้ได้แล้วนะ ในคลิปต่อไปนะสมการเชิงเส้นนะสมการแบร์นูลี นะก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปเปิดหนังสือสอน สวัสดีครับ